ลูกจ้างลูกจ้างรายเดือนลูกจ้างชั่วคราวรายเดือน
ครับ
ที่เป็นกลุ่มใหญ่ก็คือกลุ่มที่มีวุฒิปตรีจบ
ท่านท่านนายกรอแป๊บหนึ่งนะครับตอนนี้
คือคือจบจบปตรีสายนักวิชาการสาธารณสุข
ต่อ ครับ
นะครับ กลุ่มนี้ไม่ได้เข้าข่ายในกลุ่มสี่สี่สี่สายงานกลุ่มนั้น
ครับ
คือสี่สายงานก็คือสรรหากรณีพิเศษนะครับ
ครับ
แต่ว่านักวิชาการสาธารณสุขเนี่ยเขามีช่องทางไหนที่จะเข้าสู่ตำแหน่งข้าราชการได้ ต้องไปสอบที่กรมใช่ไหมครับ แล้วก็เรียงลำดับยังไง อยากอยากทราบรายละเอียดตรงนี้จากท่านผอครับ
อย่างนี้นะครับก็คือการไปสอบที่กรมนะครับ ถ้าเราเป็นสายสองที่สรรหากรณีพิเศษมาแล้วนะครับยกตัวอย่างเช่นวุฒิวุฒิทันตะนี่แหละ
ครับ จบปตรีครับ
หรือ
จบปตรี
เอ่อ เอ่อเบื้องต้นจบปปปสก่อนครับ
ครับ
ปปสคืออย่างนี้ครับ มันจะมีนักวิชาการสาธารณสุขแต่วงเล็บทันตะเนี่ยครับ
ครับ ครับ
ชุดนี้ก็จะสามารถที่จะมาสรรหาสายสองโดยกรณีพิเศษได้แต่บางคนท่านก็บอกว่าไม่เอานะครับ
อื ม เหมือนที่ท่านผอให้คำแนะนำไปละ
ใช่ ถ้าเอาก็คือมาสอบสายสอง
ครับ
คุณก็จะมีสิทธิ์สอบสายสามโดยสอบเปลี่ยนสายเปลี่ยนสายงานนะครับ มันก็จะเปลี่ยนก็มันก็จะเหมือนสรรหากรณีพิเศษ
อ๋อ
เพราะว่าเราสอบเองสอบเปลี่ยนสายงานเราสอบเองนะครับ หรือ
ใช้เลขตำแหน่งตัวเองไหมครับท่านผออ๋อ
ใช่ใช่ใช่หรือกรมเปิดสอบก่อนสมมติเฉยนะครับ
ครับ
เราไปสอบได้ เราไปสอบได้ลำดับที่หนึ่งพันแต่บรรจุถึงแค่ห้าสิบนะครับ เราก็สามารถใช้บัญชีหนึ่งพันมาได้เลย
ครับผม
แต่ไม่ใช่เป็นการใช้บัญชีใช้ผลการสอบ
ครับ
เพราะเขาสอบผ่านอยู่แล้วไง
ครับ
แล้วก็เป็นคนของผมเองเพราะเขาเป็น
เป็นข้าราชการอยู่แล้ว
ใช่ก็เอามาได้เลย
โอ้
ครับนี่ก็ข้อดีครับผม
เอ็กซ์ตร้าแบบสุดๆไปเลยนะครับสำหรับทางฝั่งอบจนะครับ ท่านนายกครับ